หาดูยากมากนะภาพเนี้ย
君の虜になってしまえばきっと。
อืมเคิมเลยนะลูกสาวฉัน มีชายหนุ่มมาเลี้ยวหัวให้เหม็นตุเหม็นตัก <laughs> โอ้ยตายกู
ตัวอะไรมันมากุกกักกุกกักอยู่บนหัววะ
เออก็เด็กเลยไป
อะไรมา
<laughs> เล่นการไม่เอาลูกไม่เอา
ตัวอะไรมาดำๆมามันอยู่ใกล้หัวหนู
น้องโบน้องโบไม่เอาไม่เอา เล่นกันนะเล่นกันนะไม่ไม่ไม่ออกเล็บนะออกเล็บเจ็บนะลูก
พี่บอตกใจเลยฮะ
ตกจะ
ผมอยู่ตั้งนานแล้วฮะ
ก็ปากมันอยู่ดีๆไปเลียไข่แล้วก็ไปเลียหัวพี่เขาน่ะลูก
หัวเหม็นสางหมด
อืม <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาพี่โบไม่ทำน้อง
หัวเหม็นหมด อะไรฮะพี่โบตอนแรกผมยังเรียกว่าพี่โบอยู่เลยฮะ
อืมพี่โบก็เคิมไงนึกว่าพี่นุ่นเลียแล้วมั้ง
หนูไม่รู้นะว่าพี่นุ่นเลย
โอ้ขอเขาเลียหน่อยเฮ้อะน้องเขาจะเอาใจอ่ะ
ผมไม่รู้ฮะ
อืมน้อง
ผมก็เลียให้พี่โบฮะ
อืมน้องเอาใจน้องรักพี่โบนะลูก
พี่โบไม่ชอบใจฮะ
ชอบ ใจแล้วก็เลียไข่มาก่อนแล้วก็เลียหัวเขาอะ
เหม็นเน่า
อ่ะฮะ เห็นเน่าลูกหัวเราหรือไข่มัน <laughs> ไอ้นี่มึงก็ทนนะเนาะทนอยากจะเอาใจเขาน่ะ นี่เนย แล้วจะไล่ที่ที่เขาแขนเสริงนะนี่เนี่ยกลัวแล้ว
ผมนอนตรงนี้ได้ไหมฮะแม่
กูก็บอกว่าไม่ได้มึงจะทำไง
อ่ะผมก็จะนอนอยู่ดีฮะ
<laughs> ชอบขึ้นไปแต่แอะใส่อิงเขาจ้างเขาไม่ชอบก็ แหมเมื่อกี้ก็ให้เลี้ยงหัวดีอยู่นะ
หนูไม่รู้คือมันไง หนูก็หลงเคิม
<laughs> อืมเพิงนึกว่าพี่นุ่นนะลูกเหรอ
จุ้ยลิ้วดูพี่นุ่น
อืม
อ่ะผมเองฮะผมน้องรักพี่บอยฮะ
อือหือตามเขาเลยเขารักไหมนะนิน
เขาก็รักผมเลยฮะแต่เขาไม่แสดงออกค่ะพี่โบฮะผมเข้าใจฮะ
ไม่แสดงออกอะไรเห็นรวมหมัดอยู่เมื่อกี้
เขาบอกรักดอกจึงหยอกเล่นฮะ
อ๋อเก่งมาก
ผมเข้าใจฮะ
อืมดีแล้วที่เข้าใจนะลูก นอนซะเขาไม่นอนหนูก็นอนถ้านอนตรงนั้นแหละลูก
เฮ้ยตัวอะไรฮะ
ไหนอะ
มิงอะไรฮะมิงมิงฮะ
ไม่ มันจะบินเข้าหูเนี่ย
ผมงงฮะ
อืมอืม
พี่โบไม่นอนผมนอนนะฮะ
นอนเถอะพี่โบ
หนูก็เลยต้องมานอนข้างล่างเนี่ยโอ้น่าสงสาร
เออ ไม่มีที่นอนนี่แค่โตบ้านตั้งตรอกตั้งหวาไม่มีที่นอนก็เอาหาที่นอนกันก็
ไม่มีใครเห็นใจหนูเลยอ่ะ
เก่งค่ะ
เก่ง
เก่งเลยวะ บทเศร้าบทเศร้าหนู
อ๋อ ก็นึกจะชมไง
ไม่มีใครเห็นใจหนูเลย
โอ้แม่เห็นใจลูกได้ไหมคะ แล้วก็จะเข้ามาตรงขาตรงแขนอะไรแม่แล้วหดขาหดแขนอยู่เนี่ย
แล้วไม่เห็นมีใครสงสารผมเลยฮะ
ไม่ใครก็สงสารอะ
ปวดขี้ฮะ
ไอ้ใครเหลือกินจะไม่มีอะไรจะกินแล้วกินจะไม่มีอะไรจะกินแล้วปะโถปะถังเอ้ยอีแม่แก่กูหลับแล้วไม่สนใจใคร
นี่นี่อยู่เงอยู่แค่บนเป็นปีกวีวีอย่างนี้
อืม เอาอีมี่มึงนอนกันเถอะ
นี่นี่ปีกวีวีอย่างนี้
อีมี่มึงนอนกันเถอะ
ไม่มีใครสนใจนุ่นๆก็ดีนุ่นๆสบายใจ
เก่งค่ะ
นุ้ย